สบายดีสวัสดีจ้ามาแล้วจ้าวันนี้จะมา โอ้ยจะมาถอดไพ่ดูหมอจ้าพรุ่งนี้จะมีลอตเตอรี่แล้วจะดูว่าจะมีโชคมีลาภไหม แต่จิ้มปุกกระต่ายกาถ้าอย่างแล้วเราขับช่อยอ่ะ เดี๋ยวตายเจิงอ่ะพรุ่งนี้มีลอตเตอรี่อ่ารางวัลที่หนึ่งได้เยอะมากเลยนะคะ พรุ่งนี้ก็จะมีลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ เขามีโบนัสลอตเตอรี่เขาก็มีโบนัสเหมือนกันนะ ทีนี้ก็จะมาถอดไพ่ดูดวงว่าจะมีโชคมีลาภไหม ก็เลยจิ้มปุกไทยจีเกยาโมวันเฮลาแต่ยายาตายเจิงอะลูกกับจอยกำโตโป ก็มาไทยจีเกยาโมวันเฮลาจิ้มมาปุกไทยวันเฮสินะ โอล่า แต่ใส่ไพ่สิน ก็จะมาล้างไพ่ก่อนนะคะจะมาถอดไพ่ดูหมอว่าไพ่หมอไพ่มอน ถอดไพ่ดูดวงว่าจะมีโชคมีลาภไหมพรุ่งนี้จะมีลอตเตอรี่จ้ะแล้วก็จะมากินด้วยจ้า จะมากินวันนี้ทำของหวานจ้ะวันนี้ นึกอยากคองแคงทำคองแคงกินจากคองแคงกะทิคองแคง กับอ่าขนุนเนื้อขนุน เดี๋ยวถอดไพ่ดูดวงก่อนเดี๋ยวจะมากิน จะมากินขนมจ้ะ มาเด้อจ้า ถอดไพ่ดูดวงก่อนว่าจะมีโชคมีลาภไหมเนาะ จะประคุณขอให้ลูกช้างถูกทีเธอจะประคุณเอ้ย ขอให้มีโชคมีลาภเด้อพรุ่งนี้จะมีลอตเตอรี่แล้ว โชคลาภอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ขอมาอยู่รวมกันในนี้นะ ขอให้ดูไพ่ ถอดไพ่ขอให้แม่นๆเด้อจ้า เดี๋ยวขออธิษฐานแป๊บหนึ่งเอาอ่า เจ๋งเจ๋งสินะ ตัดไพ่ก่อนจ้ะเรามาถอดไพ่เราเอามาอธิษฐานก่อนนะคะ โอเคจ้ะทีนี้เรามาเลือกไพ่หนึ่งใบนะพี่น้องก็จะมองไม่เห็นนะคะเพราะว่าดูเองจ้ะ ถอดไพ่ดูหมอเองจ้ะ ถอดเองดูเองนะคะไม่มีใครมาดูด้วยจ้ะ ค่าดูเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจ้ะใครจะดูจ้ะ <laughs> มีคนดูไหมล่ะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท พูดดักไว้ก่อนกลัวคุณจะมาดู <laughs> เรียกแพงๆก่อน โอ้ยมีโชคมีลาภนิดๆหน่อยๆจ้ะ 有少少運氣啊，有少少運氣嘅啊，有誒，เจ้าว่าฉันเช็คของเฮฉันเช็คของ อ่ามีญาติญาติพูดถึงนะมีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงพูดถึงนะคะ มีญาติพี่น้องพูดถึงนะคะ มีญาติพี่น้องพูดถึงเด้อมีญาติผู้ใหญ่พูดถึงจ้ะ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงอะไรก็ได้ มาแล้วจ้ะเรามา เลือกไพ่สามใบนะคะโอเคจ้าโอ้ยเลือกแล้วมามาดูกันจ้า โอ้มีลาบอยู่ในมือจ้ะมีลาบอยู่ในมือนะคะ มีลาบอยู่ในมือจ้ะมีลาบอยู่ในมือเรามาดูว่ามีลาบกบหน้าไหมลาบกบหน้ามีไหม มีอ่าจะได้ของอะไรก็แล้วแต่จะได้รับข่าว จะได้รับข่าวแล้วก็จะได้ จะได้อาจจะเป็นนิดๆของขวัญหรือจะเป็นคนให้ของอะไรพวกนี้อาจจะเป็นคนให้ของเราคนอยากจะให้ของเราหรือจะเป็นอ่าแบบว่าได้รับข่าวสารอะไรแบบนี้นะ ได้รับข่าวสารอันนี้ก็จะมี จะได้รับข่าวสารและจะมีอ่าพูดถึงถ้าอยากได้โชคได้ลาภก็ให้บนเจ้าที่เจ้าทาง ให้บนเจ้าที่เจ้าทางแล้วจะได้โชคได้ลาภจ้าจะได้โชคได้ลาภมีลาภอยู่ในมือนะคะลาภอยู่ในมือจ้า ลาภมีลาภอยู่ในมือนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าอาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อ่าจะช่วยดลบันดาลดลบันดาลให้จะมีโชคมีลาภ แต่ลาภกบหน้าไม่มีจะได้รับข่าวสารหรือจะรับอ่าจะได้รับของอะไรก็แล้วแต่ จะได้รับของ นิดๆหน่อยๆจะได้รับของนิดๆหน่อยแต่ลาภ ลาภพอประมาณไม่ใช่ลาภใหญ่ ลาภพอประมาณมีลาภพอประมาณลาภเล็กๆน้อยๆไม่ใช่ว่าลาภใหญ่นะ จะมีมีโชคมีลาภนิดๆหน่อยๆไม่ใช่ลาภใหญ่ถ้าเกิดว่าลาภใหญ่เนี่ยต้องเป็นเบอร์สิบเบอร์ดำ เบอร์สิบดำเนี่ยเราเลือกหนึ่งใบแล้วมากบหน้าเนี่ย กบหน้าแสดงว่าเนี่ยเราจะมีโชคมีลาภใหญ่นะอะไรก็ขวางเราไม่ได้นะถ้าจะได้นะถ้ากบหน้าเนี่ยได้แน่นอนนะ ดูทุกทีทุกทีนะสังเกตได้ แต่ลาภเนี่ยลาภเนี่ยอยู่ในมือเนี่ยอยู่ในมืออ่ะเราอาจจะเป็นเป็นแบบว่า ไหว้วานคนให้ซื้อให้ซื้อลอตเตอรี่ให้เขาจะซื้อให้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราซื้อตามเขาเราอาจจะถูกนิดๆหน่อยๆตามเขานี่ไง หรือไม่งั้นก็จะมีอ่าคนมาให้เอา อ่าโชคลาภมาให้เราจะมีคนเอาโชคเอาลาภมาให้เราประเภทนี้นะ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีอ่า มีคนพูดถึงมีญาติพี่น้องหรือจะเป็นเพื่อนฝูงพูดถึงเรานะญาติผู้ใหญ่นะ ไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินเรื่องทองนะไม่ได้พูดถึงแต่เขาจะพูดจะบ่นหรือจะเป็นอาจจะนินทาแล้วอะไรพวกนี้นะนิดๆหน่อยๆอะไรพวกนี้เด้อจ้า มาจ้าชี้เสร็จแล้วก็จะมากินเด้อจ้า กินขนม กินคองแคงขนมคองแคงจ้า ขนมคองแคลง 食甜品啊，整咗甜品啊，自己食噶啦。嚟啦，大家。嗯，好好味啊，甜品好清涼啊。嗯，อร่อยจ้ะ ขนมคองแคลงใส่ฉันใส่ขนุนไปโอ้ยอร่อย เดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นไว้กินเย็นๆ ขนมพวกนี้คนจีนกินไม่เป็น呢種泰國甜品咧，香港人比較唔識食啊，唔係幾識食涼粉嗰啲啊。啲泰國人啊，東南亞嗰啲先鍾意食噶。啲香港人唔係幾識食。夏天咧最鍾意食呢種甜品噶啦，呢種涼粉咧食落去涼，好涼嘅吓，好味噶，好多顏色，大家睇唔到嘅，ก็จะมองไม่เห็นแล้วก็จะมากินก่อน อร่อย好食啊！識食就話好食噶啦，你唔識食咧點食都唔好食噶啦。嗯，我聽。嗯，加啲冰落去咧更加好食啊！嗯，อร่อยแซ่บหลายพี่น้อง กินมันก็จะอ้วนนะนะของหวานแต่ว่านานๆกินเสียนะหยวนไปหยวนไป เพราะว่านึกอยากจะกิน อืม อร่อยแซ่บหลาย 彩色涼粉、大樹菠蘿肉、椰椰汁、糖水。我屋企人唔識食啊，我整我自己食嘅吓。ทำเองก็กินเองนะคะไม่มีใครกินจ้ะ กินเองหม้อนึงก็จะอ้วนแล้วนะ <laughs> เก็บไว้แช่ตู้เย็นใส่ตู้เย็นไว้ไว้กิน บ้านเรามันหน้าร้อน ต้องกินอะไรที่หวานหวานเย็นเย็น กินแล้วมันจะได้มีแฮง ตอนนี้ตอนนี้สามสิบห้าองศานะฮ่องกงนะ ก็แม่三十五度啊，大家熱到死啊！อืมแซ่บ อร่อย ใส่ใบไอใส่เนื้อขนุนเข้าไปด้วย ฉันใส่ใบเตยเข้าไปด้วย โอ้ย หอมอร่อยมัน อร่อย อยู่เมืองไทยตามบ้านนอกทำขายถุงละสิบบาทเนาะ ฉันได้มีความคิดที่จะทำนู่นทำนี่สารพัดที่อยากจะทำอ่ะนะ แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้จ้าเพราะเราเรา ไม่ได้อยู่เมืองไทยไม่ได้อยู่บ้านนอกแต่ฉันอยู่บ้านนอกนะฉันจะทำค้าขายนิดๆหน่อยๆ ร้านเล็กๆอ่ะร้านทำที่บ้านอ่ะ กับข้าวมั่งขนมมั่งอะไรก็แล้วแต่ ผักมั่งปลูกผักขายมั่งอะไรมั่งก็แล้วแต่นะพออยู่ได้นะฉันว่านะ ถ้าจะมีเงินทุนสักหน่อยนึงแล้วก็ไปอยู่บ้านนอกนะฉันพูดถึงอะนะ แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกจ้า ก็พูดก็อยากนึกใหญ่ความอยากแต่ความที่ว่าเราคิดเผื่อไว้แล้วนะ คิดเราก็เผื่อไว้เผื่อไว้เออสักวันหนึ่ง มันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงสักวันนะใช่ไหมมันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนไปก็ได้ใช่ไหมล่ะ เราก็คิดไปอย่างนี้ไง ถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นมาก็กลับไปอยู่บ้าน ใช่ไหมล่ะ ทำมาหากินได้มีทุนสักหน่อยนึง ลงทุนนิดๆหน่อยๆพออยู่ได้นะพี่น้องนะตามบ้านนอกนะ ฉันว่านะ ฉันว่าเดือนนึงอยู่บ้านนอกนะฉันหาได้สักเดือนละสามหมื่นบาทนะฉันว่านะตามไปอยู่บ้านนอกนะ ทำมาค้าขายอะไรก็แล้วแต่นะเดือนนึงได้สามหมื่นบาทนะถ้าขยันขยันนะขยันทำอะนะ เดือนนึงอะ หาได้สามหมื่นบาทแล้วอยู่ได้เลย โอเคสบายมากเลยนะถ้าขยันหน่อยนะ มันหาได้นะไม่ใช่หาไม่ได้นะแต่ว่าต้องขยันต้องมีความคิดที่ว่า ความคิดที่ปรับปรุงความคิดที่ว่ามันจะแก้ปัญหา แก้เราจะทำยังไงเราจะพัฒนายังไงเราจะทำยังไงให้มัน เกิดมีผลประโยชน์เกิดมี อ่าผลกำไรใช่ไหมล่ะทำอะไรทำธุรกิจก็แล้วแต่นะ มันจะทำยังไงให้แบบว่ามันจะขายได้นะเราต้องหาคิดหาหนทาง มัวแต่ไปคิดโอ้ยทำนู่นทำนี่ก็กลัวทำนั่นก็กลัว กลัวไปหมดทุกอย่างมันก็ทำไม่ได้มันก็ทำไม่ได้พี่น้องถ้าเกิดไม่ ใจมันนึกกลัวกลัวอยู่นั่นน่ะไม่ทำสักทีอ่ะใช่ไหมล่ะมันก็ มันก็ไม่ประสบความสำเร็จอ่ะแต่เราต้องลองเราต้อง ทดลองดูทดทดลองทำดูใช่ไหมล่ะ คนที่เขาทำประจำไอ้ที่เขาขายได้ก็ก็อย่าไปแย่งเขาใช่ไหมล่ะเขาทำอยู่แล้ว เราต้องหาอะไรที่แปลกใหม่ๆเออไม่เหมือนชาวบ้านเขาทำเนี่ย แล้วส่วนมากชาวบ้านเขากินเขาใช้อย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยมันเป็นธุรกิจที่ทำได้นะฉันว่านะ ไอ้อย่างของกินใครๆก็อยากกินอยู่แล้วล่ะมันก็ขายได้อยู่แล้วพวกของกินนะฉันว่านะ พืชผักอะไรก็แล้วแต่พอขายได้พออยู่ได้นะฉันว่านะตามอยู่บ้านนอกนะ ฉันคิดว่าอย่างนี้นะฉันน่ะนะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกจ้าฉันก็แก่แล้วฉันก็ เดี๋ยวอีกหน่อยลูกสาวฉันแต่งงานฉันก็อยู่เลี้ยงหลานนั่นแหละฉันจะได้ทำอะไร ฉันก็แก่อยู่อย่างนี้แหละเออ มันไปทำอะไรกับเขาล่ะความคิดไอ้ความอยาก เผื่อไปอย่างนั้นแหละความคิดความอยากความคิดมันเผื่อ ความคิดมันเผื่อไปอนาคตข้างหน้านะ <laughs> บางทีมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะฉันว่านะแล้วก็คิดเผื่อไว้พูดไปอย่างนั้นแหละนะ ไอ้ความคิดนะนะ ไปแล้วจ้ะพี่น้องแค่นี้ละจ้ะ จอยกินนะตายก้าเจ้าละบ๊ายบายไปแล้วจ้ะบ๊ายบายจ้า